เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
พี่สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยหลังใหญ่ให้ผู้ชมเลือกซื้อกันนะครับเลือกซื้อเลือกอยู่กันได้ จะซื้อรีโนเวททำกำไรก็ดีนะครับราคาไม่แพง เพียง 1,990,000 บาทเท่านั้นเอง ตัวบ้าน 2 ชั้นสภาพดีนะครับพื้นปูกระเบื้องหินอ่อนกระเบื้องหินแท้ครับ ตามรูปนี้เลยนะครับรีโนเวทขายทำกำไรได้สบาย 1,990,000 บาทพื้นที่ 60 ตารางวาเลยนะครับ ผู้ขายยอมขายขาดทุนเลยซื้อไปคุ้มค่าแน่นอน มีถึง 4 ห้องนอนเลยครับ 3 ห้องน้ำแต่เดิมขายอยู่2.5 ล้านนะครับแต่ตอนนี้ขายเพียง 1,990,000 บาทครับ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับทำเลดีด้วย ใกล้ตัวเมืองใกล้ตลาดหมู่บ้านเงียบสงบห้องครัวใหญ่มากครับกว้างขวางเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานครบ โครงสร้างดีไม่แตกไม่ร้าวหน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบ จะรีโนเวทอยู่อาศัยก็ดีครับรีโนเวทขายก็ได้ โรงจอดรถด้านข้างก็ต่อเติมให้เรียบร้อยครับปูกระเบื้องให้พร้อม สวยๆถูกๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าไปเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ครับ แปลงนี้อยู่โคราชหัวทะเลเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยจะนัดดูที่ดูบ้าน จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ